มาชมความงามของดอกชมพูพันทิพย์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน ซึ่งกำลังบานสะพรั่งเป็นรอบที่ 3 ของปีนี้แล้ว นี่คือโอกาสที่คุณจะได้สัมผัสกับความงามของซากุระเมืองไทย ในบรรยากาศที่โรแมนติกและน่าประทับใจ
เที่ยวเมืองไทยไม่จำเป็นต้องแพงหมู่บ้านดีๆหลายแห่งให้คุณไปลองชื่นชม
ภาพแห่งความงามในจินตนาการถึงทุ่งดอกไม้ สีชมพูอ่อนที่ปกคลุมทั่วบริเวณ
ที่เราอยากให้ลองสัมผัส
ราวกับพรมสีชมพูผืนใหญ่ที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา
ลองเที่ยวลองเดินตลาด เอกลักษณ์วิถีไทย
มีแสงแดดอ่อนๆสาดส่องลงมากระทบกลีบดอก
ไปชมฟ้อนรำชาวบ้านทำอาหารขบวนแห่งดงามวัฒนธรรมล้ำค่า
ทำให้เกิดประกายระยิบระยับสวยงามจนแทบจะลืมหายใจ เป็นบรรยากาศที่น่าประทับใจกับการสัมผัสอากาศบริสุทธิ์
หัตถกรรมจากภูมิปัญญา ที่สั่งสมมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย
และกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ที่ลอยอบอวลอยู่ทั่วบริเวณ
เที่ยวชุมชนยนวิถีเที่ยวกันได้ทั้งปีเหนือกลางอีสานใต้
นี่คือโอกาสพิเศษ ที่คุณจะได้ชมดอกไม้ชมพูพันทิพย์ บานสะพรั่ง เป็นรอบที่ 3 ในปีนี้
ให้ โลกรู้หมู่บ้านเราสวยมีมากมาย
ซึ่งจะหาชมได้ยาก รีบวางแผนมาเที่ยวกัน
เที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทย
ก่อนที่ดอกไม้จะร่วงโรย ว่าความงามนี้จะอยู่เพียงระยะเวลาสั้นๆขอแนะนำเพิ่มเติม
ตลาดโบราณแบบบ้านบ้านลองกินอาหารแซ่บถึงใจอุดหนุนสินค้าภูมิปัญญาไทยสบายกระเป๋า
ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด ในการชม ดอกชมพูพันทิพย์นี้
ชาวบ้านมีมิตรไมตรีบ้านเรายังมีของดีเสน่ห์ที่เธอควรภาคภูมิใจ
คือช่วงเช้าและช่วงเย็น แสงแดดจะอ่อนๆไม่แรงมากจนเกินไป เตรียมอุปกรณ์ถ่ายภาพให้พร้อม กล้องถ่ายรูป
ต้องเข้ามาลองสัมผัส
โทรศัพท์มือถือ เพื่อเก็บภาพบรรยากาศประทับใจนี้ไว้
เที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทย
และตรวจสอบข้อมูล
เที่ยวชุมชนยนต์วิถ
เกี่ยวกับ ช่วงเวลาการบานของดอกชมพูพันทิพย์ได้จากเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน
อยากไปเที่ยวไกลที่สุด ไปถึงเส้นสูตรลองล้อลัติจูดดันโยนไป
อย่ารอช้า มาสัมผัสความงามของดอกชมพูพันทิพย์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน
แต่เที่ยวเมืองไทยยังไปไม่หมด
แล้วคุณจะหลงรักซากุระเมืองไทย
อยากให้ลองเที่ยวชนบทลองแลไหม
แห่งนี้อย่างแน่นอน
ตลาดโบราณแบบบ้านบ้านลองกินอาหารแซ่บถึงใจอุดหนุนสินค้าภูมิปัญญาไทยสบายกระเป๋า ชาวบ้านมีมิตรไมตรีบ้านเรายังมีของดีเสน่ห์ที่เธอควรภาคภูมิใจ ต้องเข้ามาลองสัมผัส เที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทย เที่ยวชุมชนยนต์วิถี บางคนอยากไปเที่ยวไกลที่สุด ไปถึงเส้นศูนย์สูตรลองล้อลัติจูดดันโดนไป แต่เที่ยวเมืองไทยยังไปไม่หมดอยากให้ลองเที่ยวชนบทลองแลไหม ตลาดโบราณแบบบ้านบ้านลองกินอาหารแซ่บถึงใจอุดหนุนสินค้าภูมิปัญญาไทยสบายกระเป๋า ชาวบ้านมีมิตรไมตรีบ้านเรายังมีของดีเสน่ห์ที่เธอควรภาคภูมิใจ ต้องเข้ามาลองสัมผัส เที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทย เที่ยวชุมชนยนต์วิถี ตลาดโบราณแบบบ้านบ้านลองกินอาหารแซ่บถึงใจอุดหนุนสินค้าภูมิปัญญาไทยสบายกระเป๋า ชาวบ้านมีมิตรไมตรีบ้านเรายังมีของดีเสน่ห์ที่เธอควรภาคภูมิใจ ต้องเข้ามาลองสัมผัส เที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทย เที่ยวชุมชนยนต์วิถี ตลาดโบราณแบบบ้านบ้านลองกินอาหารแซ่บถึงใจอุดหนุนสินค้าภูมิปัญญาไทยสบายกระเป๋า ชาวบ้านมีมิตรไมตรีบ้านเรายังมีของดีเสน่ห์ที่เธอควรภาคภูมิใจ ต้องเข้ามาลองสัมผัส เที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทย เที่ยวชุมชนยนต์วิ